ขับรถสั่งหลังร้านได้ อุ๊ยดีนะ เดี๋ยวค่อยลอง อ่า ว้าว เปิดด้วย เบอร์เกอร์แบรนด์ ร้านปิดเที่ยงคืน ร้านเปิดแปดโมงนอจุด <laughs> วิดีนะ สั่งด้านหลังได้ด้วยเลิศเกิน What do you want? กำลังรอลูกค้าคนต่อไป วิดีอ่ะ เอาเนื้อช้างครับ เอาทางร้านเราไม่มีค่ะ งั้นเอาเนื้อแครอท เอาเนื้อแครอทค่ะ งั้นเอาเป็นเนื้อแครอท อุ้ยน่าหายอีกแล้ว ชุดนี้มันชอบมาบัง แสดงว่าเราก็ต้องหาชุดร่องหนในนี้ โอเคเจอแล้ว ค่ะ เนื้อแครอทของหนูล่ะ เนื้อแฟริช ใช้แปรงสีฟันกินข้าว อืม เฮ้ยเดี๋ยวเราลองไปแบบต่อคิวดูนะ ข้างหน้า เนี่ยไปต่อคิวข้างหลัง เออ มีรถจิ๋ว อ่ะ ครูมาแล้ว รถรับส่งแฮมเบอร์เกอร์ โอ้ อ่ะ แซงแล้วอ่ะอันนี้นี่นี่ขับผ่าน คลิกที่นี่เพื่อบริการ ชึบ มาอีกแล้ว ครูมาแล้วเดี๋ยวเราต้องขับไปหาครูก่อนนะคะบรึนบรึนบรึนโอ้โหขับไม่ค่อยเป็น รถนี้แบบโคตรแรง อ่าไหน นี่ มัมผอติดไฟก็เลยต้องปิดเน็ต อ่า บ้าอย่างเดียวเลยแครอทอะ โอ้ย ไปไปไป โอ้ อ่า สวัสดีหนูชื่อดอรี่เป็นโลก งานกีฬาสีวันจันทร์ ชึบจึบจึบ เอะแล้วเราก็ต้องมาอยู่ นักเรียนทำไมยังไม่กลับบ้านอีก เออเออ มันเหมือนจะมีคนมาทำโรงเรียนแล้วนะ มาทำโรงเรียนแล้ว คุณครูออรี่ เออเราต้องหาบ้านครู ใช่เราต้องหาบ้านครู อ่า อ่า ชิบดึง เราจะเปลี่ยนห้องนี้ให้กลายเป็นหอพักที่สมชื่อ ปิ้ง โอเคเราได้พามาแล้วเหมือนหรือเปล่า เหมือนเดิมนั่นแหละ ที่เราเคยจัด ที่นี่ครับ ผอ.ว่า เฮ้ยมีใครมาสร้างศาลเจ้าพักตรงนี้ก็ไม่รู้ มัมติดไฟก็เลยปิดเน็ต เราติดอยู่ในบ้าน อ่ามัมติดโอ้ยไฟโอ้ยเสียง <coughs> ครูไปไหน รถใคร ไม่มีเจ้าของ อะไรอีก อืมโรงเรียนชัยภูมิ ปิดโรงเรียน ถ้าใครมาโรงเรียนระวังผีหลอก ฮะธงชาติ ธงชาติสีรุ้งโอ้ว้าว ว้าว มามาชมได้แล้ว เสียงอ่ะเสียงฉัน คาบต่อไปคณิตศาสตร์บลาบลาบลา <coughs> เวลาอัดคลิปที่ไรเสียงเป็นอย่างนี้ตลอดเลยค่ะ ไม่ใช่พุงวิเศษจัดเลย คนละเซิร์ฟด้วยสิ ใครจะเป็นดำมาเยอะ ไปเซิร์ฟเดิมไหมอะ เรามีเพื่อนเยอะอะ จะไปเซิร์ฟไหนก็ไปได้ เคเซิร์ฟเดิมหายตัว เราต้องย้ายไปเซิร์ฟเดิมนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะใช่เซิร์ฟเดิมหรือเปล่า เพราะว่าเขาออกกันหมดเลย มีคนแต่งตัวเทเลทับบี้เหมือนเราด้วย จะหลอนไปหน่อย คนอังกฤษ ดูวุ่นวายนะ เราเข้ากับเพื่อนมาแล้วแล้วเราก็ไม่เจอคนไทย <coughs> ตายแล้ว เออเดี๋ยวเราจะต้องขับตามเพื่อนก่อน นี่ ลงอะไรไปเนี่ย ไม่ได้ ชึบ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  ไปไหนแล้วเนาะ โอ้ย เสียงก็ไม่ค่อยดี นี่ ถ้าเรามีเปลวไฟมันจะแบบ <coughs> นี่ สวย อ่ะ เลิศ ชึบ หนุกอะ แต่ว่าคลิปนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลย งั้นเราก็ขอลาจบกันเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ จะรู้จะอีกแล้ว